มหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกประกาศความพร้อมในการสร้างมืออาชีพคนรุ่นใหม่ที่มีทักษะและสมรรถนะตอบโจทย์ความต้องการของเศรษฐกิจและสังคมในยุคศตวรรษที่ 21 หลังได้รับการยกระดับจากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกค่ะ นายสัมพันธ์เย็นสำราญที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีส่งมอบหนังสือคำสั่งกระทรวงอนุญาตให้วิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกยกระดับสถานะเป็นมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ที่หอประชุม SBU Hall มหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกบางนา ดร.สมศักดิ์รุ่งเรืองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกกล่าวว่า มหาวิทยาลัยพร้อมผลิตนักศึกษาให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานไทย ซึ่งปัจจุบันมี 19 หลักสูตร
การปรับเปลี่ยนจากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยนี่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ข้างๆผมซึ่งเป็นข้าราชการจากกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์หลายๆเกณฑ์ที่จะทำให้เป็นมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็น จำนวนของหลักสูตรที่ต้องรับรองมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กรรมการต่างๆนะครับรวมถึงอาจารย์ต่างๆด้วยที่จะต้องพร้อมที่จะเป็นมหาวิทยาลัยครับ มหาวิทยาลัยเซาท์อีสท์บางกอกเนี่ยเราเปิด 5 คณะด้วยกันนะครับ19 หลักสูตรหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยมีความต้องการและเป็นที่ตลาดแรงงานต้องการก็คือหลักสูตรการบัญชีและการจัดการอันที่2ก็คือหลักสูตรการจัดการโลจิสติกส์ซึ่งทั้งสองหลักสูตรนี้ตลาดแรงงานต้องการมากแล้วก็เป็นที่ประสบความสำเร็จของนักศึกษาเราครับ